พอมันดีแล้วก็เพลินกับมัน ขณะให้ทาน ทำบุญให้ทานสำรวมกายวาจาใจไปด้วย ว่าพึงให้ทานตามฐานะของตนพร้อมกับการสำรวมกายวาจาใจตนในขณะเดียวกัน พึงสังเกตเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยง มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คิดดูในความหมายข้อนี้ว่า ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถดลบันดาลให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่อง คนผิดหวังก็คงจะไม่มีในโลก การอุบัติขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานชี้ชัดว่าความสำเร็จทุกประเภทนั้น ย่อมเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์คนคนหนึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นจากการดลบันดาลของสิ่งอื่น ในปัจเจเวกขณะ พระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจน เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากความตายไปไม่ได้ เรามีความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พึงใจเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นการพลัดพรากไปไม่ได้ เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นแดนเกิด ทำกรรมใดไว้ต้องได้รับผลกรรมนั้นเรียกว่าการกระทำ ไม่ว่าจะทำอะไร ทางร่างกาย ทาง วาจา ทางจิตใจ กรรมทั้งสามทาง กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม พูดได้ว่า เราที่มีอัตภาพที่สมบูรณ์แบบคือเนื้อหนังร่างกาย เราจะใช้ร่างกายอันเป็นเครื่องมือที่หยิบยืมธรรมชาติมานี้ ธรรมชาติให้ยืมมาใช้ เราจะใช้อุปกรณ์คือร่างกายนี้ทำอะไร แสวงหาอะไร ก็สามารถสรรหาได้ตามปรารถนา เพราะโลกนี้เป็นโลกอเนกนาโถ สรรหาได้ทุกอย่าง สรรหานรกก็ได้ สรรหาเปรตก็ได้ สรรหาสัตว์เดรัจฉานก็ได้ สรรหาอสุรกายก็ได้ สรรหามนุษย์สมบัติก็ได้ สรรหาเทวโลกสมบัติก็ได้ สรรหาพรหมสมบัติก็ได้ สรรหาอริยะเจ้าอริยบุคคล ก็สามารถใช้ร่างกายนี้สรรหาได้ มันขึ้นอยู่กับว่า เราคนคนหนึ่งที่ได้เครื่องมือนี้มาอย่างสมบูรณ์แบบ จะใช้แสวงหาสิ่งใดก็ทำจุดมุ่งหมายให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนก่อนที่ธรรมชาติจะเรียกคืน หรือขอคืน หรือยึดคืน นั่นคือความตายที่จะปรากฏขึ้น ชีวิตนี้ไม่ใช่ของยืดยาว มีความเป็นอยู่ช่วงประเดี๋ยวประดาวขณะที่มีลมหายใจอยู่เท่านั้น จงศึกษาพิจารณาความเป็นจริงที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานพระธรรมคำสอนเอาไว้ ให้จิตใจของเรา ทราบหรือเห็นตามความเป็นจริงที่นี้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วการดำรงชีวิตของเราก็จะประกอบด้วยความประมาทถ้าเรามองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยง มองเห็นสาระธรรมบ้างหรือรู้สาระธรรมบ้างเรียนรู้บ้าง ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การเป็นอยู่ของเราก็คงจะดีขึ้นหรือจะดีกว่านี้เพราะสามารถดำรงชีวิตให้กลมกลืนกับการแปรผันเปลี่ยนแปลงได้อย่างไม่สะทกสะท้านและก็สามารถที่จะดำรงชีวิตของตนประกอบด้วยสติปัญญา ในอราวกสูตรท่านได้ตรัสไว้ว่าศรัทธาเป็นเครื่องปลื้มใจของคนทั้งหลายในโลก ทำใดก็ดีถ้าบุคคลน้อมนำไปปฏิบัติแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ สัจจะ รสเลิศกว่ารสทั้งหลายในโลก บุคคลที่ประกอบชีวิตด้วยปัญญาหรือดำรงชีวิตด้วยปัญญา นักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่า เป็นผู้มีชีวิตที่ประเสริฐที่สุด บุคคลที่ประกอบด้วยปัญญาดำรงชีวิตด้วยปัญญา นักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่ามีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดหมายว่าสติปัญญา บุคคลที่เป็นภาระปุถุชนคือบุคคลที่มีปัญญาอ่อนด้อยจะดำรงชีวิตประกอบด้วยความหวังความหวังดวงชะตาฝากชีวิตด้วยกับความหวังฝากชีวิตไว้กับดวงชะตา แต่บุคคลที่มีสติปัญญาตามหลักพุทธศาสนา จะไม่ฝากชีวิต จิตใจนี้ไว้กับความหวังแต่จะฝากไว้กับสติปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรอง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำประเภทใด การประกอบอาชีพการงานการดำรงชีวิตไม่ใช่ว่าการดำรงชีวิตอยู่ไปกินไป ด้วยความที่เห็นหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงมีความแก่ความเจ็บความไข้ความตายชีวิตเป็นของสั้นนักไม่ได้ยืดยาวเหมือนอย่างที่เราคิดกัน เพราะตามสัตว์ความเป็นจริงเสียแล้วอายุของเราไม่ได้ยืดยาวเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีหรือหลายๆปีกัน อย่างที่โลกเขาเข้าใจกันตามสัจจะความเป็นจริง ความเป็นจริงที่สุดของธรรมชาติแห่งร่างกายนี้ คือเรามีชีวิตอยู่เพียงแค่ลมหายใจเดียว มีชีวิตยืดยาวอยู่เพียงแค่ลมหายใจเดียว หายใจเข้าไม่ออกตาย หายใจออกไม่เข้าตายขณะเดียวแสดงว่าไม่ได้ยืดยาวเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี อย่าว่าเพียงแต่ชั่วโมง หรือนาทีเลยสามารถดับได้ในทุกขณะไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลา ในมรณสูตรท่านได้ตรัสไว้ว่า ชีวิตตัง พยาธิ กาโรจา เดหะนิเคปนังคติ ปัจเจกะชีวิตตังโรกสมินอนิมิตนะนายเรชีวิตตังข้อที่หนึ่ง เราทั้งหลายไม่ทราบ ว่าจะตายอายุเท่าไหร่ ไม่สามารถจะทราบล่วงหน้าได้พยาธิ เราทั้งหลายไม่ทราบล่วงหน้าได้ว่า เราจะตายด้วยโรคอะไรกาโรจะเราทั้งหลาย จะไม่สามารถทราบได้ว่า จะตายกลางวันหรือกลางคืน เดหะนิเคปนัง เราทั้งหลายทุกคน ก็ไม่สามารถทราบได้ด้วยอีกว่า จะตายในบ้านหรือจะตายนอกบ้าน คติ เราท่านทั้งหลายก็ไม่จะสามารถทราบได้ ถ้าไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าตายแล้วจะไปเกิดในสุคติหรือทุคติปัจเจกชีวิตังโลกสมินห้าประการนี้ หนึ่งชีวิตตังสองปยาธิสามกาโรจะสี่เดหานิเคปนังห้าคติอนิมิตนะนายเรไม่มีนิมิตหมายบอกล่วงหน้าเพราะเหตุนี้เององค์พระบรมศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสพระธรรมคำสอนย้ำเตือนพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท พึงยังประโยชน์ของตนให้เกิดอย่างสูงสุด คำว่าสูงสุดในที่นี้ ก็หมายถึงจิตใจสูง มนุษย์สะมนุษย์โส แปลว่าผู้มีใจสูง สูงจนทั้งว่าน้ำคือความทุกข์และกิเลสท่วมท้นจิตใจไม่ได้จะทำอย่างไรให้สูงสูงได้ด้วยศีล สูงได้ด้วยการปฏิบัติพรหมจรรย์ สูงได้ด้วยการศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะสามารถทำให้เกิดสติปัญญา ให้เกิดภาวะรู้ฉลาดเรียกว่าสัมมาญาณะ คือความรู้ที่ฉลาดเนี่ยเป็นความรู้ที่นำไปสู่การละวางถอดถอนและก็หลุดพ้น ฟังแต่ว่าสัมมาญาณะญาณแห่งความรู้ ถ้าเราน้อมนำศึกษาธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาในจิตใจของเราแล้วโอปนิโกน้อมเข้ามาหรือน้อมจิตใจของเราลงไปหาความเป็นธรรม มองเห็นสภาวะธรรมทั้งหลายที่มีการแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็สามารถที่จะถอนอำนาจแห่งความลุ่มหลงภายในจิตใจของตนเสียได้ นี่จึงสามารถทำให้จิตใจของเรา ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขได้ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของพระศาสนา ทำให้เราสามารถอยู่กับความทุกข์ได้โดยที่ไม่ทุกข์อีกต่อไป อยู่กับความทุกข์ได้โดยที่ไม่ทุกข์นั่นคือประโยชน์สูงสุด คือการอยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงทั้งๆที่ว่าอยู่กับทุกข์แต่จิตใจไม่ทุกข์ไม่เร่าร้อน เพราะเข้าใจกฎของธรรมชาติ เรียกว่าภาวนาวิตกาย สามารถดำรงชีวิตกลมกลืนกับการแปรผันเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติได้ ภาวนาวิตศีลจิตตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประกอบเวร ภาวนาวิตจิต จิตมีเมตตาเป็นสาธารณะ มีศีลที่ไหนมีธรรมที่นั่น มีศีลมีธรรมที่ไหนก็มีเมตตาที่นั่น นี่เรียกว่าประโยชน์ของ พระพุทธศาสนา ประโยชน์ของเราที่สามารถน้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้นมีขึ้นได้ อันนี้ไม่ถ้าไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติแล้วเราก็ไม่มีทางออกแล้ว เมื่อไม่มีทางออกแล้วทีนี้ก็ความทุกข์และความ ลำบากทางหลายทั้งปวงนี้ก็ปรากฏขึ้นภายในจิตใจตัวเองเพราะเราไม่ทราบความจริง แต่ทราบความจริงของธรรมชาติเสียบ้างสนใจธรรมชาติเสียบ้าง ความทุกข์ ที่ย่ำยีจิตใจของเรามาตลอดครึ่งชีวิต หรือค่อนชีวิตนั้นก็คงจะหมดไป เรียกได้ว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้ จิตใจของเรามีความฉลาด สามารถดำรงชีวิตได้ อย่างไม่มีความทุกข์และความเร่าร้อน ไม่ว่าจะประกอบอาชีพกิจการงานอะไร ก็สามารถใช้สติปัญญานี้ อย่างลงไปในการกระทำโดยเหตุผล เนี่ยไม่ได้หวังลมๆแรงๆเหมือนอย่างแต่ก่อนเรียกว่าภาระบุถุชนคือบุคคลที่หวังอะไรลมๆแรงๆ คือการฝากชีวิตไว้กับความหวังนี่คือลักษณะของบุคคลที่มีปัญญาอ่อนด้อย ภาระบุถุชนแปลว่าปัญญาอ่อนด้อย พอมาศึกษาธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงกลายเป็นผู้มีสติปัญญา สามารถดำรงชีวิตด้วยสติปัญญา สมกับนักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีชีวิตที่ประเสริฐที่สุด เอารับพรไป